มาพบกันนะครับกับ สายงานหนานะครับงานหนางานหนังงานยีนงานผ้าม่าน นะครับนะร้านเบาะต่างๆนะครับนะ กับเจ้าSHUNFAนะตัวนี้เป็นรุ่น SF 202-D3 นะครับเป็นจักรเย็บนะครับจักรเย็บ กระโหลกใหญ่นะจักรเย็บตรงกระโหลกใหญ่นะครับตัวนี้เป็นระบบออโต้แล้วนะครับนั่นก็คือมีระบบ ย้ำหัวย้ำท้ายตัดได้อัตโนมัตินะครับปรับช้าปรับเร็วได้เสียงเงียบมอเตอร์ประหยัดไฟมอเตอร์750วัตต์ นะครับ และ ตัวนี้เป็นรุ่นกระโหลกใหญ่นะครับใส่กระสวย ใหญ่ ได้เท่าหนึ่งของกระสวยธรรมดานั่นก็คือเนี่ยผมเทียบให้ดู นะครับนี่เห็นไหม อันนี้คือจักรเย็บผ้าทั่วไปที่เป็นกระโหลกเล็กนะครับทั่วไปที่ใช้งานกันทั่วไป ถ้าเป็นกระโหลกใหญ่นะครับเห็นไหมตัวกระสวยนะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งนะครับสามารถใส่ด้ายได้ เยอะมากขึ้นนะครับเวลาเราใส่เส้นด้ายเส้นใหญ่เข้าไปเนี่ย เราก็จะเย็บได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับนะ ถ้าเราใช้เป็นกระสวยเล็กอยู่ใส่ด้ายเส้นใหญ่เข้าไปเนี่ย เย็บแป๊บเดียวนะครับชิ้นงานใหญ่ๆแป๊บเดียวก็ได้เปลี่ยนกระสวยใหม่ฉะนั้นตัว พวกกระโหลกใหญ่พวกนี้ก็จะไปเหมาะกับงาน ที่ต้องการเย็บ เส้นด้ายใหญ่แล้วก็ เย็บชิ้นงานได้ยาวนานมากกว่านะครับนะตัวนี้เหมาะกับงานอะไรบ้างนะครับตัวSHUNFA SF 202D 3นะครับเหมาะกับงานอะไรบ้างพวกนี้ก็เหมาะกับงานหนานะ ไม่เหมาะกับงานผ้าบางนะครับไม่เหมาะกับพวกงานเสื้อยืดผ้าบางๆพวกนี้ไม่ พวกนั้นเขาไม่ได้เกิดมาสำหรับงานลักษณะอย่างนั้นนะครับถ้างานลักษณะอย่างนั้นก็เป็นจักรเย็บธรรมดา standard ทั่วไปนะตัวนี้เขาถูกเซตมาเพื่อให้ไปลุยงานหนาโดยเฉพาะใช้ด้ายเส้นใหญ่โดยเฉพาะใช้เข็มเบอร์ใหญ่โดยเฉพาะนะครับนะ แต่ถามว่า แล้วเอาไปเซตให้เย็บงานบางได้ไหมมันก็พอทำได้ครับแต่ว่า ผมจะแนะนำให้มันตรงสเปค นะครับ ระหว่างตัวจักรกับงานนะครับจะดีกว่านะ เซตกลับไปกลับมาเสียเวลาไม่คุ้มนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะไปดูก่อนตัวนี้ก็กรอด้ายบนหัวจักรแล้วนะครับทุกวันนี้นะก็ จักรธรรมดาเนี่ยแทบไม่มีท่านไหนที่จะใช้งานกันแล้วนะครับเราจะใช้พวกที่เป็นระบบออโต้นะเพราะว่า1ไวกว่าประหยัดกว่าคุ้มกว่านะครับนะระยะยาวนะครับผมมา เปิดสวิตช์ นี่นะครับ นะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอการทำงานนะครับชุดนี้ด้านในก็จะเป็นมอเตอร์แล้วก็แผงวงจรควบคุมนะครับ ตัวนี้ปรับช้าปรับเร็วได้นะครับความเร็วสูงสุดของตัวรุ่นนี้ก็คือถูกล็อกไว้ที่ 2,200 ฝีเข็มต่อนาทีนะครับ 2,200 ฝีเข็มต่อนาทีนะครับ จากที่เป็นสายเย็บหนาเนี่ยเขาความเร็วรอบเนี่ยเขาจะไม่เกินประมาณนี้อยู่แล้วนะครับนะต่ำกว่านี้ได้ก็ยิ่งดีนะครับ นะ เขาจะไม่วิ่ง 3,000 4,000 5,000 เหมือนจากเย็บผ้าทั่วไปนะเพราะว่าพวกนี้นะครับ เย็บงานหนา ใช้ได้เส้นใหญ่นะครับแล้วก็ ชิ้นงานเนี่ยเวลาเย็บงานหนามากๆเนี่ย เขาจะเกิดความร้อนสะสมที่เข็มนะครับก็จะเกิดอาการที่ว่า เวลาเข็มร้อนมากๆก็จะเกิดการไป ทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับตัวชิ้นงานหรือ เส้นด้ายอาจจะขาดง่ายนะครับมากยิ่งขึ้นนะ แต่โดยปกติแล้วพวกงานหนาๆเนี่ยเขาไม่ได้เย็บกันเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องฝีเข็มโชว์ตะเข็บตรงนี้ซะมากกว่า ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็มีย้ำหัวย้ำท้ายนะครับอัตโนมัตินะปรับช้าปรับเร็วนะครับระบบหนีบได้ไฟฟ้านะครับเก็บปลายหางได้นะ แล้วก็ ตัว ระบบกำหนดตำแหน่งรูปแบบการเย็บนะครับกำหนดฝีเข็มในการเย็บนะ ตัดได้อัตโนมัตินะครับ กำหนดตำแหน่งเวลาหยุดเย็บต้องการเข็มปักเข็มยกนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับพร้อมระบบฟังก์ชัน Soft Start กรอได้บนหัวจักรมีไฟส่องสว่างแล้วก็มีปุ่มกดถอยหลัง นะครับ แทนการใช้คันย้ำนะ ปรับที่ห่างก็ยังใช้ระบบ มือหมุนนะครับแล้วก็มีตัวล็อกไว้ให้ด้วยนะป้องกัน เวลา เย็บเร็วๆหรือ ขึ้นตะเข็บหนาๆกระแทกแรงๆป้องกันฝีเข็มเคลื่อนนะครับสำหรับงานหนานะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หนึ่งละ ด้วยเรื่องราคาแล้วก็ด้วยเรื่องของคุณภาพตัวจักรนะครับล็อตใหม่ๆมาพักหลังนะครับก็ทำได้ดี นะครับนะ อันนี้ผมใช้เป็นด้ายยีนนะเบอร์20นะครับ ด้านล่างก็เบอร์20เหมือนกัน ตัดได้อัตโนมัตินะ นะครับ ตัดได้อัตโนมัตินะครับ ปุ่มย้ำถอยหลังนะครับเนี่ย นะ หรือหากต้องการใช้คันย้ำปกติก็ได้แมนนวลปกติก็ได้แล้วแต่ท่านไหนสะดวกนะครับ กดส้นเท้าสั่งตัดได้นะครับ เขาจะย้ำให้ก่อนที่เขาจะตัดได้หรือเราต้องการปิดระบบย้ำท้ายเราก็สามารถเลือกได้ นะครับ หรือจะเปิดใช้งานทั้งย้ำหัวย้ำท้ายแบบออโต้นะเริ่มต้นเย็บก็จะย้ำให้ก่อน ปุ๊บนะอันนี้คือย้ำท้ายนะอันนี้คือฝั่งย้ำหัว เริ่มต้นเย็บเขาจะย้ำให้ก่อนนะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานเรากดไปเรื่อยๆนะครับกดให้จนสัญลักษณ์ตัวนี้มันหายไปนะครับเห็นไหม ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะวนลูปกลับมาอย่างนี้นะครับนะถ้าหายก็คือปิดการใช้งานนะแต่ถ้าเราเปิดไว้นะครับ อันนี้1 step นะครับอันนี้2 step นะ ถ้าขึ้นตัว B อย่างเดียวเนี่ยก็คือตอนเริ่มต้นเย็บเขาจะเดินถอยหลัง3ฝีเข็มนะแล้วก็ถึงจะ ไปตามแรงเท้าที่เราเหยียบนะแต่ถ้าขึ้น AB นะครับก็คือเขาจะย้ำให้นะครับ1รอบ ขึ้นแบบนี้นะครับ AB AB ก็คือเขาจะย้ำให้2รอบนะ กดไปอีก1ครั้งก็คือปิดนะครับ ฝีเข็มก็คือ AB นี้เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการ การย้ำเนี่ยกี่ฝีเข็มนะครับเรากดเครื่องหมายบวกหรือลบได้เลย เนี่ย ถ้าผมต้องการย้ำหัวนะครับย้ำหัวก็คือ AB เนี่ย4ฝีเข็มย้ำท้าย CD นะ CD เนี่ยผมก็เอา3ฝีเข็ม นะครับเราก็เปิดนะครับเรามาลองดูกันนะตอนเริ่มต้นเย็บเท่านั้นนะครับนะเขาจะทำงาน เห็นไหมปุ๊บเห็นไหม พอผมสั่งตัดได้เขา จะย้ำให้ก่อนที่เขาจะตัดได้อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับเห็นไหม1 2 3 4นะครับเขาจะย้ำ4ฝีเข็มนะครับตอนท้ายนะเขาจะย้ำให้3ฝีเข็ม แต่ถ้าเราไม่ต้องการแบบ ย้ำหัวไม่ต้องการเราก็กดไปเรื่อยปิดเดี๋ยวเอาเฉพาะเปิดเฉพาะระบบย้ำท้ายนะครับซึ่งก็คือตัวนี้นะครับระบบย้ำท้ายนะครับ ก็คือย้ำหัวเรามาย้ำกับมือเองบางท่านอาจจะแบบชอบความแม่นของการย้ำบางท่านก็จะชอบว่าเดี๋ยวมาย้ำเองดีกว่า แม่นกว่าชอบกว่าถนัดกว่าก็ได้นะครับ เราก็เหยียบปุ๊บปุ๊บเราก็กดปุ่มถอยหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็เหยียบไปได้เลย ส่วนตอนย้ำท้ายเราก็เปิดระบบอัตโนมัติใช่ไหม เราก็กดส้นเท้านะครับสั่งตัดได้เขาจะย้ำให้ก่อนที่เขาจะตัดได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราย้ำเองนะครับอันนี้ก็คือกดส้นเท้าก่อนสั่งตัดได้เขาจะย้ำให้นะครับ เส้นด้ายที่ตัดนะครับก็จะเหลือแค่นี้ นะครับ ต่อมาถ้าเราไม่ต้องการใช้ล่ะเราต้องการย้ำเองทั้งหมดเราก็กดเรื่อยๆนะครับจนสัญลักษณ์เขาหายนะทีนี้เราก็มาย้ำเองย้ำกับมือก็ได้นะครับนะ หรือเราจะย้ำกับ คันย้ำที่เราถนัดแบบเดิมก็ได้นะครับเห็นไหม ได้เหมือนกันนะครับนะ เลือกใช้งานแบบไหนก็ได้นะครับเอาที่เราถนัดนะ ถ้าต้องการไวก็เปิดออโต้ก็ได้นะครับนะแต่ถ้าแบบยังไม่ชินนะใหม่ๆเดี๋ยวยังไม่ชิน เราก็ ใช้ตัว standard ไปก่อนเดี๋ยวไว้ชินนะครับแล้วก็ ชินกับตัวจักรแล้วเราก็เปิดระบบ auto งานของเราก็จะเร็วขึ้นนะครับนะ ต่อมานะตัวนี้นะครับนี่ ปุ่มนี้นะปุ่มนี้คือระบบเก็บปลายหางด้ายไฟฟ้าก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ถ้าผมปิดเขานะสัญลักษณ์เขาจะอยู่ตรงหน้าจอนะเขาจะตัวนี้นะครับสัญลักษณ์เขาอยู่ตรงนี้นะรูปคล้ายๆกันนะเราดูนะให้สังเกตดู ถ้าเรากดปิดอย่างนี้ผมกดปิดนะกดปิดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นตอนเย็บนะ นะครับนี่ พอถ้าเรากดปิดฟังก์ชันนี้นะครับเห็นไหมเขาจะเหลือปลายด้ายนะครับปลายด้ายตรงที่เนี่ยที่เขาตัดนี่แหละเวลาเย็บไปมันก็จะเหลือนะครับ ก็เราก็ต้องมาเล็ม นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเล็มนะครับปุ๊บนะ ถ้าเราไม่ต้องการเล็มนะ เราก็เปิดนี้ก็ได้ครับปุ๊บเห็นไหมสัญลักษณ์ขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ตอนเย็บเห็นไหม ตัวนี้ทำงานนะครับ เห็นไหม ด้านบนก็จะไม่มีปลายด้ายเหลือลักษณะนี้นะครับ เขาก็จะไปเก็บไว้อยู่ด้านล่างแทนนี่นะครับด้านล่างนี้เขาเอามาลงด้านล่างแทนนะครับ อันนี้เราจะเปิดใช้หรือไม่เปิดใช้ก็ได้แล้วแต่เรา ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นระบบยกตีนผีออโต้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น D3 D3 ก็คือ ไม่มีระบบยกตีนผีอัตโนมัติฉะนั้นกดไปก็ไม่ทำงานนะครับ สำหรับฟังก์ชันนี้นะ ต่อมาตัว M นะครับตัว M ก็คือเอาไว้กำหนดตำแหน่งฝีเข็มในการเย็บนะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบ เนี่ย รูปแบบแรกจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมนะ นะครับนี่รูปแบบต่อมาก็เนี่ยครับตามรูปทรงเขาเลยนะ นี่ครับนะ แล้ว รูปแบบสุดท้ายที่มีขึ้นต้นด้วยว่า P1 ไปถึง PF นะตัวนี้ก็คือ กำหนดได้สูงสุดที่15มุม15เหลี่ยม15ด้านนะครับ อันนี้คือรูปแบบการกำหนดฝีเข็มในการเย็บเหมือนเราเย็บป้ายครับสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราต้องการกำหนดว่าแต่ละด้านเนี่ยกี่ฝีเข็ม เบื้องต้นขั้นตอนแรกเราก็คือเราต้องเย็บชิ้นงานเป็นตัวอย่างก่อนแล้วมานับฝีเข็มแล้วค่อยมาป้อนให้จักรนะครับ ต่อมา ปุ่มที่เป็นเส้นประแล้วมีลูกศรชี้ลงข้างล่างนะครับอันนี้คือโหมดการเย็บแบบอิสระก็คือโหมดการเย็บแบบใช้งานทั่วไปนี่แหละครับนี่สัญลักษณ์อย่างนี้นะข้างๆตัว เก็บปลายหางได้เลยนะนะครับนี่นะถ้าเราแบบกดปุ่มอะไรไปโดนแล้วมันเย็บเหมือนกำหนดฝีเข็มในการเย็บให้เรากดปุ่มนี้กลับมานะมันก็จะเป็นการเย็บแบบทั่วๆไปที่เราใช้งานกันอยู่ก็คือปุ่มนี้นะครับนะปุ่มนี้นะ ส่วนปุ่มที่มีขีดลูกศรขีดเส้นทึบชี้ลงแล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว E นะ ตัวนี้ก็คือการกำหนดรูปแบบการเย็บ นะครับกำหนดรูปแบบการเย็บแบบเส้นตรง นะกำหนดรูปแบบการเย็บแบบเส้นตรงนะครับก็คือเย็บแค่เส้นเดียวนะ กำหนดรูปแบบการเย็บแบบเส้นเดียวนะครับ นี่ กดปุ่ม S เข้าไปนะพอกดปุ่ม E กดปุ่ม S เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกได้เลยว่า เราจะกำหนดให้เขาเย็บเนี่ย กี่ฝีเข็มนะครับนะอันนี้ผมกำหนดไว้10นะ10แล้วผม เย็บให้ดูนะครับปุ๊บนะ เขาก็ ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ย้ำหัวย้ำท้ายด้วยเนี่ยก็คือเขาจะย้ำหัวย้ำท้ายให้ด้วยนะครับนะ ก็คือเราแตะแค่ครั้งเดียวนะแตะปุ๊บ เห็นไหม นะครับนี่ แตะแค่ครั้งเดียวแล้วเขาจะวิ่ง10ฝีเข็มตามที่เราตั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ นะครับ ก็วิ่งตามที่เราตั้งได้เลยนะครับ ก็คือเราแตะปุ๊บแค่ครั้งเดียวเขาจะวิ่งตามจำนวนฝีเข็มที่เราตั้งแล้วเขาก็จะตัดได้ให้เราเองโดยอัตโนมัติ อันนี้คือการกำหนดตำแหน่ง คือการกำหนดฝีเข็มในการเย็บนะครับ ส่วนในกลมๆนี่คืออะไรนะครับอันนี้เขาเรียกว่าโหมด auto sewing auto sewing จะเอาไว้ใช้ควบคู่กับพวกระบบกำหนดจำนวนฝีเข็มในการเย็บ นั่นก็คือ auto sewing เนี่ยถ้าเรากำหนดจำนวนฝีเข็มในการเย็บแบบอัตโนมัตินะ ถ้าเราเปิดใช้งานจะเป็นการแตะแค่ครั้งเดียวแล้วจักรมันจะวิ่งไปตามจำนวนที่เราตั้งฝีเข็มไว้ แต่ถ้าเราปิด เราต้องเหยียบเองเหยียบแช่ไว้จนกว่า จักรมันจะวิ่งครบตามจำนวนที่เราตั้งไว้มันถึงจะหยุด นะ จะแตกต่างกันนะครับนั่นก็คือถ้าเปิดนะครับเปิดสัญลักษณ์กลมๆแบบนี้นะครับ auto sewing นะแตะแค่ครั้งเดียวเขาวิ่งไปตามจำนวนที่เรา ที่กำหนดไว้นะครับ กับถ้าปิดเราต้องเป็นคนเหยียบเอง แล้วเขาจะหยุดเองเมื่อครบจำนวนฝีเข็มที่ตั้งไว้นะ ต่อมาถ้าเราต้องการกลับมาเย็บโหมดปกติธรรมดาทั่วไปก็คือปุ่มนี้นะ ปุ๊บเห็นไหม นะครับ ส่วนตัวต่อมารูปเป็นไก่นะก็คือเปิดปิดระบบตัดได้นะครับบางท่านก็ เราไม่ต้องการที่ว่าต้องการตัดได้นะปุ๊บนะเราก็เย็บนะครับ กดส้นเท้าเห็นไหมไม่ตัดแล้ว เห็นไหมครับเพราะเราปิดไว้นะครับแต่ถ้าเราเปิดไว้เมื่อไหร่กดรูปเป็นไก่ปุ๊บเปิดนะครับ แล้วลองมาเริ่มต้นเย็บใหม่ นี่นะ ปุ๊บ กดส้นเท้าสั่งตัดได้เห็นไหมตัดได้นะเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เราสามารถเลือกเปิดปิดได้นะครับแต่ละฟังก์ชันนะ แล้ว ตัวนี้คืออะไรนะสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็มีสัญลักษณ์คล้ายๆตัวรูปเข็มนะรูปปลายเข็มนะครับ นั่นก็คือเราเอาไว้กำหนดตำแหน่งเข็มนะเวลาปุ๊บนะครับหยุดเย็บเนี่ยเห็นไหมผมปล่อยเท้าเหยียบนะปล่อยเท้าเหยียบปุ๊บเนี่ยเย็บแล้วปล่อย อันนี้ก็คือเราสามารถกำหนดได้ว่า เราต้องการให้เข็มปักเวลาหยุดเย็บนะครับเวลาหยุดเย็บปุ๊บเนี่ยให้เข็มปักหรือหยุดเย็บให้เข็มยกโดยที่เรามากดนะครับ กดปุ๊บสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นครับนะสัญลักษณ์ตัวนี้เปลี่ยนนะ ปล่อยเท้าเหยียบเมื่อไหร่เห็นไหม ปล่อยเท้าเหยียบเมื่อไหร่เสาเข็มยกทันทีเลยโดยอัตโนมัติเลยนะ นะครับแต่โดยปกติเราจะใช้กันแบบเขาเรียกเข็มปักนะครับนะเพราะว่าเข็มปักดียังไงก็คือปุ๊บเย็บนะเราสามารถยกตีนผีขึ้นเพื่อหมุนชิ้นงานไปเลยแล้วชิ้นงานมันจะไม่หลุดเห็นไหม นะครับนี่ชิ้นงานจะไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเราใช้แบบเขาเรียกอะไรถ้าเราใช้กันแบบเข็มยกนะครับเวลาหมุนชิ้นงานเราก็ต้องใช้มือมา หรือใช้มือหรือใช้ปุ่มมาปักเข็มนะครับเพื่อที่จะ ให้ตัวเสาเข็มนั้นมัน เขาเรียก ปักลงชิ้นงานก่อนที่จะหมุนนะครับซึ่งมันก็จะเสียเวลาเราอีก นะ ต่อมาตัวนี้นะครับนะ อยู่ด้านล่างตัว ย้ำถอยหลังออโต้นะก็คือตัวนี้นะครับคราวนี้เขาเรียกว่า ระบบ tracking นะหรือระบบเย็บย้ำอยู่กับที่นะครับ ผมแตะครั้งเดียวนะ เดี๋ยวนะครับ เขาจะเย็บย้ำล็อกนะครับ ตามจำนวนฝีเข็มที่เราตั้งไว้นะครับ นี่คือการระบบเย็บย้ำอยู่กับที่แล้วผมแตะแค่ครั้งเดียวเขาจะ ทำงานตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ ดู3ฝีเข็ม5รอบลองดูนะครับ นะครับ เห็นไหมนะครับนี่จำนวนรอบเราก็สามารถตั้งได้นะ จำนวนรอบเราก็สามารถตั้งได้นะ ก็คือ ถ้าเรา รอบหมายถึงอะไรนะครับนี่เขาเย็บก็คือ มาถึงนี่ เริ่มต้นนะครับมาถึงนี่1 2 3 4 5นะครับ 1 2 3 4 5นะครับ การปรับสปีดช้าเร็วของตัวมอเตอร์นะครับของตัวจักรนะสำหรับบางท่านที่ต้องการเน้นฝีเข็มมากๆนะครับนะ หรือกลัวเย็บแล้วพลาดนะครับพวกงานหนังพวกอะไรพวกนี้มันแก้ไขไม่ได้นะ นะครับมันจะไม่เหมือนงานผ้านะ หรือสำหรับท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับเอาไป ทดลองใช้แล้วไม่ชินกับจักรกลัวเรื่องความเร็วของตัวจักรกลัวจะ control อะไรตัวจักรไม่ได้ นะครับเราก็ กดลูกศรชี้ลงนะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือต่ำสุดได้ที่100นะครับ100ฝีเข็มต่อนาทีนะ สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยผมกดแช่ไว้นะถ้าเรากดครั้งเดียวเขาจะขึ้นครั้งละ100สูงสุดก็คือ 2,200 ฝีเข็มต่อนาที ถ้าเรากดครั้งเดียวเขาจะลดครั้งละ100นะครับนะ เดี๋ยวผมเอาต่ำสุดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ต่ำสุดคือ100ฝีเข็มต่อนาทีนะ เดี๋ยวกลับเข้าสู่โหมดปกติก่อน เนี่ยครับ <laughs> นี่คือผมเหยียบสุดแล้วนะครับยืนเหยียบได้ก็วิ่งเท่านี้ครับตีลังกาเหยียบก็วิ่งเท่านี้แหละนะเพราะว่าตัวนี้เราสามารถล็อกความเร็วตัว มอเตอร์ได้นะครับจากนั้นมือใหม่งานหนางานหนังนะครับ หลายๆท่านอาจจะชอบนะ เพราะว่างานหนังเนี่ยเขาจะชอบมากนะครับเรื่องการช้าเย็บช้าๆ slow slow แบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เราก็ไปนิ่มๆลื่นๆนะครับนะ อ่ะแล้วถ้าเราต้องการเพิ่มความเร็วให้ไวขึ้นอีกหน่อยนะครับกดลูกศรชี้ขึ้นนะ เลือกสัก500นะมาดู500นะครับนี่500นะ เห็นไหม500ดิปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมหมุนในที่แคบยังหมุนได้เลยเห็นไหมนะครับนี่ นะ นี่หมุนในที่แคบเราจะหมุนทันเลยเห็นไหม มันก็จะ control ง่ายขึ้นนะครับเอา เราต้องการไวๆหน่อยนะครับ สัก 1,500 รอบนะ นี่ ไง 1,500 รอบนะครับเอาสูงสุดสิประมาณไหน กดให้ดูนะครับ 2,200 ฝีเข็มนะ 2,200 ฝีเข็มต่อนาที นะ เห็นไหม โอ้ นะครับ ทางนี้ทางนั้น เราก็สามารถ control กับเท้าตรงแป้นเหยียบเราด้วยก็ได้นะครับว่าถ้าเราเท้าหนักมันก็ วิ่งไปสูงสุดตามที่เราล็อกไว้นะครับแต่ถ้าเราแตะเบาๆนะเขาก็จะไปตามแรงเท้าที่เราเหยียบได้เช่นเดียวกันนะ เห็นไหม นะครับนี่ นะครับ ต่อมาปุ่มตรงกลางนะ ปุ่มนี้นะครับสัญลักษณ์ลูกศรชี้โค้งๆแบบนี้นะเขาเรียกปุ่ม soft start soft start ก็คือเขาจะช้าให้ก่อน2ฝีเข็มแรกนะครับในกรณีที่เราจะเห็นผลก็ต่อเมื่อเราใช้ speed ความเร็วสูงๆตอนเริ่มต้นเหยียบ ก็คือเริ่มต้นเหยียบปุ๊บเราก็เหยียบจนสุดเลยแล้วก็ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ย2ฝีเข็มแรกเนี่ยจักรเขาจะ slow ให้ก่อนเพื่อป้องกันด้ายขาดด้ายหลุดตอนเริ่มต้นเย็บนะ ต่อมาอีกนะครับปุ่มนี้คืออะไรนะครับปุ่มนี้มีหน้าที่เขาเรียกปุ่มปักเข็มยกเข็มปุ่มขอเข็มนะ นะครับสมมติเราเหยียบใช่ไหมครับปุ๊บแล้วเหลือสัก เหยียบไม่สุดเลยก็ได้นะครับปุ๊บ ถ้าเหลือสัก1ฝีเข็มเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องมาหมุนวงล้อนะครับเนี่ยหมุนวงล้อเพื่อปักเข็มลงก่อน นะครับเพราะถ้าเหยียบเนี่ยมันอาจจะเลยใช่ไหมนะครับเราถึงจะหักมุมชิ้นงานได้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น รุ่นพวกนี้ก็เราไม่ต้องเหยียบกันเรากดปุ่มนะครับนี่กดปุ่มด้านข้างหน้าจอนะ กดปุ่มตัว ขอเข็มตัวปักเข็มยกเข็มนะครับกดนะครับเห็นไหมกดปุ๊บแล้วก็กดนี่เห็นไหม นี่เราก็หักมุมได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องไปหมุนวงล้อ นะครับนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาหมุนวงล้อนี่กดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องเหยียบนะอันนี้ผมไม่ได้เหยียบนะอันนี้ผมใช้วิธีการกดปุ่มเอานะครับเหลือ2ฝีเข็มอ่ะสมมติเหลือ2ฝีเข็มเราก็กดเลยครับ1 2เราก็หักมุมได้เลย นะครับ อันนี้เหลือ3ฝีเข็มเราก็กดเลย1 2 3เราก็หักมุมได้เลย นะครับ ปุ่ม P คืออะไรนะครับ P ก็จะเอาไว้เข้าไปกำหนดค่าพารามิเตอร์ของตัวมอเตอร์ตัวจักรนะครับ ปุ่ม S ก็เอาไว้ save ไว้ setting นะครับ สวิตช์ไปเปิดก็อยู่ด้านบนหัวจักรนะครับ เนี่ย เห็นไหมอ่ะลองผ้าใบดูบ้างนะครับโอ้ไม่ต้องลองแล้วผ้าใบนะครับเพราะว่าผ้า PVC เย็บได้สบายๆ